มาพี่น้องมา <coughs> มื้อนี้ได้ กะเพราเครื่องในไก่พี่น้อง กับไปทอดปลาจิโก <coughs> ผักก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เสียงก็บ่ดีเอา <coughs> ก่อนสิกินก็ บ่ต้องมีแนวรองคอเด้อครับเด้อบอกสองเศร้า ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องที่เพิ่นบ่กินแนวแก่ข้าวเด้อครับเด้อ เอาจักหน่อยกันพี่น้องบ่แม่นจักหน่อยดอกมัน ใส่ไปหลายโบกหั้นนะ เอา ว้าย ใส่ ข้าวเจ้าพี่น้องนี่ กะเพราเครื่องในไก่ เอานี่เห็นบ่เนาะพี่น้อง อืม อืม ลูกโดดพี่น้อง กับกระเทียม ลองกินข้าวเหนียวข้าวข้าวเจ้าพี่น้องกินแต่กันข้าวเหนียวแล้วมันสิเป็นเบาหวานนะ กินได้เบิดทุกอย่างแหละพี่น้องแต่ว่ามัน มันบ่ได้หลายนะ <coughs> ต้มอึ่งก็กินได้พี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้หลายนะ มันหายากช่วงนี้ เพราะว่าผมบ่ได้อยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพนะ ใส่จีบกกันพี่น้องพอกินก็แซ่บ กินหลายก็กินข้าวบ่ได้ <coughs> บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บนะ กินพอเป็นยาเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นพิษเป็นภัย ปลาจิโกป่นกินกับต้มหน่อไม้คือคัก อืมเปิดพี่น้อง